คุณต้องทำให้เขาคิดว่า คุณเหนือกว่าเขาครับ คนมันคิดว่าคุณน่ะอันนี้เป็นเขาและอันนี้เป็นคุณครับคุณอยู่ใต้ครับ แต่ในความคิดของเขาคือเขาต้องคิดว่าคุณน่ะ เหนือกว่าเขาครับ ครูคมมักจะพูด ย้ำหลายครั้งมากนะครับว่า คุณต้อง ทำให้ใครคนหนึ่งฝันถึง ไม่ใช่เราฝันถึงใครคนหนึ่ง มันเป็นเกมของการชักเขย่อครับ ถ้าในความคิดของเขาคิดว่าเราด้อยกว่าเราต่ำกว่าฉันจนกว่าฉันไม่มีเงินกว่าฉันเลี้ยงลูกฉันไม่มีงานหรือว่าฉันไม่สวยแล้วฉันอ้วนแล้วฉันแผลแล้วหรือฉันดำเกินไปแล้วตอนนี้ พอเขารู้สึกว่า position ของคุณต่ำเนี่ย เขาจะไม่เห็นคุณค่าของคุณ มันเริ่มจากจุดนี้ครับ มันเริ่มจากจุดที่คนไม่เห็นคุณค่าของคุณเพราะ position หรือตำแหน่งทางความคิดของเราต่ำกว่าเขาครับ ถามว่าทำไมต้องเหนือกว่าเขาครับคุณจำไว้นะครับ ถ้าวันนี้แชทกันระหว่างการพิมพ์แชทกันครับแล้วแชทสุดท้ายดันเป็นแชทของคุณที่ส่งไป แล้วเขาไม่ตอบกลับมา คุณว่าใครเหนือกว่า คุณเป็นครั้งสุดท้ายคือคุณส่งแชทไปแล้วเขาไม่ตอบกลับมาคุณคิดว่าใครเหนือกว่าคุณครับ คุณคิดว่าในในการใช้เยอะความคิดใครเหนือกว่า เขาเหนือกว่าคุณครับ ในความสัมพันธ์ถ้าคุณเป็นคนเรียกร้องว่าเนี่ยทำไมคุณไม่ทำแบบนั้นทำไมคุณไม่ทำแบบนี้ทำไมคุณไม่ทำตามสัญญาหนึ่ง สอง สาม สี่ ระหว่างคนที่เรียกร้องให้อีกฝ่ายทำหนึ่ง สอง สาม สี่ กับอีกฝ่ายไม่จำเป็นต้องเรียกร้องเลย คุณคิดว่าใครเหนือกว่า วันนี้คุณต้องเปลี่ยนเกมนะครับถ้าคุณอยากให้คนไล่ตาม position หรือตำแหน่งทางความคิดของคุณคุณต้องเหนือกว่าเขาหนึ่งอย่าไปเรียกร้องว่าทำไมไม่ตอบแชทเหตุผลอะไรคุณจะเลิกกับฉันมันเป็นเพราะอะไรฉันไม่ดีตรงไหนนู่นนี่นั่นต่างๆถามหาเหตุผลครับ ความรักมันเป็นเรื่องของอารมณ์มันไม่ใช่เรื่องของเหตุผลเพราะงั้นเนี่ยยิ่งคุณไปถามหาเหตุผลอะไรก็ตามแต่พวกนี้คุณจะไม่คุณจะไม่ได้คำตอบครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเหตุผลมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรักมันเป็นเรื่องของความอยากถูกไหมอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากเซ็กอยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากอวดอยากประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉาเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ครับ หน้าที่ของเราคือเปลี่ยน position ก่อน วิธีการเปลี่ยน position คืออะไร ลดความสำคัญของเขา ลงมาเดี๋ยวนี้ครับ บอกตัวเอง บอกตัวเองด่วนๆเลย ลดความสำคัญของเขาลงมาเดี๋ยวนี้ อย่าให้เขาเซ็นได้ครับว่าเนี่ยฉันเนี่ยอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณชีวิตของฉันเนี่ยจะเป็นจะตายถ้าไม่มีคุณยิ่งคุณไปวางเขาไว้บนแท่น เขาจะยิ่งดูถูกคุณ ยิ่งไปวางเขาไว้บนแท่นเขาจะยิ่งดูถูกคุณครับ position ของคุณจะต่ำแต่ถ้าคุณลดความสำคัญของเขาลงมา มันก็คนเราก็คนมันมีหูเรามีหูมันมีตาเรามีตามันมีปากเรามีปากมันมีหัวเรามีหัวมันมีผมเรามีผมมันมีแขนเรามีแขนมันมีขาเรามีขาคนเท่ากันมึงไม่ได้สำคัญกว่ากู ลดความสำคัญของเขาลงมาเดี๋ยวนี้ครับ และเขาจะรู้สึกว่าคุณเริ่มมีค่า แต่ถ้าวันนี้คุณพยายามหาทางนะครับทักไปหาแม่มันทักไปหาโคตรเง่าสักการะของมันนะครับทักไปบอกญาติของมันช่วยคุยหน่อยคนนู้นช่วยคุยหน่อยคนนี้ช่วยคุยหน่อย กฎของความสัมพันธ์ง่ายมากเลยใครแคร์มากกว่าคนนั้นแพ้ ถ้าคุณแคร์มากกว่าใช่ไหม ตำแหน่งของคุณต่ำกว่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณ act แบบไม่แคร์ ตำแหน่งของอีกฝ่ายจะต่ำกว่าและมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาจะต้องวิ่งไล่ตามคุณ คุณลองสังเกตนะครับ ใครที่วิ่งไล่ตามเราเยอะๆเราจะไม่อยากได้ครับ แต่เราจะอยากได้คนที่ฉันต้องวิ่งไล่ตามเพราะงั้นเนี่ยคนต้องมีตำแหน่งที่เหนือกว่าเขา ลดความสำคัญของเขาลงมาครับคุณลองคิดดูนะครับคนที่ขายที่สมมตินะครับขายที่ดิน ถ้าคนขายที่ต้องเดินทางไปถึงบ้าน ของนายทุนใคร position สูงกว่า นายทุนครับถ้าคุณต้องไปอัญเชิญเขาถึงบ้านเนี่ยเขากดราคาตายครับ ถูกไหม หรือบางคนทำ เอ็ม แอล เอ็ม ต้องไปแนะนำเพื่อนครับ ถ้า คุณต้องเดินทางเพื่อไปคะยั้นคะยอมึงช่วยสมัครกูหน่อยเนี่ยนะช่วยเป็น downline หน่อยเนี่ยช่วยสมัครต่อแขนต่อขาต่อซ้ายต่อขวาต่างๆช่วยสมัครหน่อยช่วยสต็อกหน่อยเดี๋ยวก็รวยแต่คุณต้องไปคะยั้นคะยอใคร position สูงกว่าเขาสูงกว่าคุณต่ำกว่าครับ แต่ถ้าเขาเดินทางมาขอสมัครคุณที่บ้านคุณสูงกว่าเขาต่ำกว่าครับ เกมเกมนี้มันคือเกมของการชักเขย่อครับ ว่าใครจะเหนือกว่าใครครับ ลดความสำคัญของมันลงมาเดี๋ยวนี้ครับ แล้วคุณจะชนะครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพัน เก้าร้อย บาทครับคือสิบเอ็ดจิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ